กฎต้องห้ามของร้านสะดวกซื้อ หนึ่ง ห้ามขึ้นชั้นสองแค่คนเดียว ต้องไปเป็นคู่ สอง ห้ามเข้าตู้วอคนเดียว ต้องไปสองคนขึ้นไป สาม ห้ามเผลอมองใต้หว่างขาขณะเติมสินค้า ผมชื่อนนท์ เพิ่งทำงานเป็นพนักงานกะดึก ของร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในย่านชานเมือง ร้านนี้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลูกค้าไม่เยอะมาก แต่พนักงานที่นี่ทุกคนกลับดูเคร่งเครียดแปลกๆ ก่อนเริ่มงาน พี่ผู้จัดการส่งกระดาษแผ่นหนึ่งมาให้ผม มันเป็นกฎของร้าน ผมเป็นพนักงานกะดึก ผมอ่านผ่านๆแล้วก็ขมวดคิ้ว ขึ้นชั้นสองคนเดียวไม่ได้ เข้าตู้วอต้องมีเพื่อน ห้ามมองหว่างขาขณะเติมของ กฎพวกนี้มันดูแปลกๆ แต่ผมไม่ได้คิดอะไร คิดแค่ว่าป้องกันอุบัติเหตุเท่านั้น จนกระทั่งคืนนั้น ผมถึงได้รู้ว่ากฎพวกนี้มีเหตุผลของมัน คืนแรก เวลาประมาณตีหนึ่ง ร้านเงียบสนิท มีลูกค้าประปราย พี่เอก พนักงานเก่าที่อยู่กะเดียวกัน บอกให้ผมช่วยขนของชั้นที่สอง ไปเป็นเพื่อนหน่อยดิ กฎห้ามขึ้นคนเดียว ผมขำ โอ๊ยพี่ แค่ขึ้นไปเอาของ ทำไมต้องกลัว พี่เอกหันมามองหน้าผมก่อนที่จะพูดนิ่งๆ กฎมีไว้ให้ทำตาม ไม่งั้นได้เห็นของดี ชั้นสอง ไม่เคยมีใครอยู่คนเดียว ชั้นสองเป็นห้องเก็บสต็อกสินค้า มีชั้นวางของเรียงกันเป็นแถว บรรยากาศค่อนข้างอึดอัด เพราะไม่มีหน้าต่าง มีแค่แสงไฟสีขาวนวลกระพริบแปลกๆ ขณะที่ผมหยิบลังขนมปัง จู่ๆ ก็มีเสียง ก๊อก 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 ดังขึ้นจากด้านในสุดของห้อง ผมหันไปมอง พี่เอกทำหน้าตึง รีบดึงแขนผมแล้วกระซิบเบาๆ หยิบของแล้วรีบลงไป อย่าส่งเสียงดัง ผมพยายามไม่คิดอะไรมาก แค่หันไปมองชั้นวาง แล้วผมก็เห็นเงาดำๆ โผล่ออกมาจากช่องระหว่างลังสินค้า มันเหมือนหัวคนค่อยๆชะโงกมองมาที่ผม หัวใจผมแทบหยุดเต้น รีบหันหน้าหนี พี่เอกดึงแขนและกระซิบ ห้ามหันไปมอง รีบออกไปเดี๋ยวนี้ ผมก้มหน้า เดินลงมาขาสั่นไปหมด ตั้งแต่วันนั้นผมไม่กล้าขึ้นไปชั้นสองคนเดียวอีกเลย ตู้วอที่ไม่ควรอยู่คนเดียว สองคืนต่อมาผมต้องไปเติมไอศกรีมในตู้วอ เนื่องจากพี่เอกไปเข้าห้องน้ำ ผมเลยคิดว่าแค่แป๊บเดียวไม่มีปัญหาอะไร ผมเปิดฝาเข้าไปด้านใน มีช่องแคบๆที่ต้องเข้าไปนั่งยองๆเติมสินค้า ตอนแรกทุกอย่างดูปกติ จนกระทั่งเสียงแก๊กดังขึ้นมาจากข้างหลัง ผมหันไปดู พบว่าฝาที่เปิดค้างไว้ปิดเองอย่างช้าๆ อากาศเย็นเยือกในตู้ทำให้แขนของผมขนลุกซู่ ผมรีบเอื้อมมือไปดันฝาออก แต่แล้ว เสียงข้างหลังดังขึ้น พร้อมกับเงาดำบางอย่างพุ่งผ่านตู้ไป ผมสะดุ้งเฮือก รีบผลักฝาออกแล้วกระโจนออกมาทันที พี่เอกกลับมาพอดี เขามองหน้าผมแล้วถอนหายใจ เตือนแล้วว่าอย่าเข้าไปคนเดียว อย่ามองหว่างขา ไม่ว่าจะเห็นอะไร หลังจากนั้นผมเริ่มทำตามกฎทุกข้อ ไม่มีขัดใจ มีเพียงบางอย่างที่ผมไม่เข้าใจคือ ห้ามเผลอมองใต้หว่างขาขณะเติมของ ผมถามพี่เอกแต่เขาส่ายหัว เอ็งไม่อยากรู้หรอก แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่ผมกำลังนั่งเติมขนมอยู่บนชั้นล่าง ผมเผลอมองลอดใต้หว่างขาไปที่พื้น และผมเห็นเท้าใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังผม เท้านั้นซีดขาว นิ้วยาวผิดปกติ และมีเล็บดำสนิท หัวใจผมหล่นวูบ ผมหยุดหายใจไปชั่วขณะ ก่อนที่จะค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆ กฎมีไว้ให้ทำตาม อย่าฝ่าฝืน หลังจากผมทำงานมาได้สองเดือน ผมถึงได้รู้จากพี่เอกว่า แต่ก่อนร้านนี้มีพนักงานคนหนึ่งขึ้นไปชั้นสองคนเดียว แล้วหายตัวไป ไม่มีใครเจอเขาอีกเลย ส่วนตู้วอมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเผลอเข้าไปติดข้างในทั้งคืน ก่อนที่จะพบเป็นศพในสภาพแข็งค้าง ส่วนเรื่องหว่างขา เขาว่ากันว่าถ้าเผลอมองลอดหว่างขาตัวเอง จะเห็นคนที่ไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้